ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Fisch นั่นเองนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นเจ้าตัวเกม Fisch อันนี้กันดูนะ ซึ่งมันจะเป็นเกมแนว Fisch นะครับแต่มันจะเป็น mod นะคนดูนะ ซึ่งมันก็จะเพิ่มของต่างๆนานานะครับที่ไม่ใช่เกมจริงนะคนดูนะ ซึ่งเราก็ได้เล่นเกมจริงกันไปแบบเต็มสูบแล้วนะคนดูเนาะแล้วก็ไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับแต่คลิปนี้เราจะมาลองเล่นไอ้เจ้าเกม Fisch ที่มันเป็น mod อันนี้ดูนะคนดูนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะสนุกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็จะลองเอาไปเล่นกันดูนะตอนนี้เนี่ยมีคนเล่นอยู่ประมาณ 881 คนนะคนดูเนาะนะครับล่าสุดที่ผมเล่นนะตอนนี้นะครับเป็นเวลา 4 โมงนั่นเองนะโอเคเราจะลองเล่นกันดูนะครับกด play เลย อยากได้ตัวละครเทพๆหรือ ID ไก่เพชรสุดโหดต้อง BewPaKorn เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แท้หรือ gift game pass ร้าน BewPaKorn ก็มีด้วยเช่นกันนะครับส่งเร็วส่งไวปลอดภัยหายห่วงนะครับผมนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเล่นครั้งแรกนะสำหรับเกม Fisch ที่เป็น mod เนาะนะครับโอ้ มาแล้วนะครับผมยังไม่เคยเล่นเลยนะคุณดูนะผมเห็นเด็กใน stream เนี่ยก็เล่นเอ้ยอันนี้อะไร <laughs> อะไรนี่นะครับโอเคแล้วก็จะมีอัปเดตตรงนี้นะครับบอกตรงนี้เนาะนะครับมี shop ด้วยนะคุณดูเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหน่อยนะครับก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับหลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับการ boost เซิร์ฟนะครับผม อันนี้เป็นอะไรโค้ชนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมเริ่มเกมมาให้เบ็ดเรามา1ครั้งนะคนดูนะครับแล้วก็ภาพมันเบลอๆหรือเปล่าวันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ไม่แน่ใจว่าผมไปปรับภาพกากหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้ปรับกากนี่หว่า นะครับเนี่ยมองไกลๆแล้วภาพมันดูเบลอๆนะ มันเบลอๆหรือเธอไม่ชัดเจนนะคนดูนะครับผมโอ้มีเรือตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ยอันนี้จะเป็นอันนี้ปลาหรือเปล่าจะเป็นพวกขายปลาหรือเปล่า อันนี้นะครับผมโอ้มีเบ็ดให้เราซื้อตรงนี้ด้วยนะคนดูมีเป็นในส่วนของเจ้าเบ็ด เบ็ดเวล500นะคนดูนะมีเจ้าตัวเบ็ดผีนะครับ ในส่วนของ King Rush นะครับเบ็ดต้นเกมที่ดีมากนะแล้วก็อีก2เบ็ดนี่เบ็ดอะไรวะ นี่ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเจ้า2เบ็ดนี้นะครับ เราซื้อได้ไหมเราไม่มีตังค์นะเรามีเงิน0 บาทนะครับ เนาะเราซื้อไม่ได้นั่นเองนะครับผมเฮ้ยอันนี้อะไรเบ็ดอะไรอะคนดู เป็นเบ็ดอะไรวะคนดูเป็นสีแดงๆนะคนดูนะโอ้ยมี speed 102% นะคนดูเนาะมี luck เนี่ยอยู่ที่300นะมี control เนี่ยอยู่ที่1นะครับผมเนาะแล้วก็จะเป็นresilience 999นะครับเอ้ยทำไมมันโหดจังวะ resilience 99นะครับผมเนาะแล้วก็จะมีน้ำหนักเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะคนดูนะครับโอเคเราลองใช้กันดูนะเป็นเบ็ดที่มันให้มานะคนดูนะครับให้มาฟรีนั่นเองนะครับโอเคเราจะลองตกกันดูละกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในไอ้นี่ซะหน่อยนะครับผมเป็นเรือ อันนี้เรือหรือเปล่า เฮ้ยเรือ <laughs> เฮ้ยมันขยับได้ด้วยว่ะเรือจริงนะครับผมเนาะโอเคลองตกกันดูนะครับเฮ้ย ฮะ เฮ้ยฮะ เอ๊ะ อ้าว เฮ้ยผมตกได้ตัวที่มันอยู่ในถ้ำอ่ะคนดูมันมาได้ไงเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยว่ะโอเคลองตกใหม่อีกทีนะครับผม มาเลย อ้าว อะอะไรอ่ะ มันดูแปลกๆแล้วคุณดูหลอดมันดูขยับแปลกๆอ่ะดูดิ เนี่ยผมต้องกดคลิกเพื่อให้หลอดมาขยับเอาแล้วหลอดแบ็กออกกรอบ <laughs> หลอดยาวๆมันออกกรอบไปเลย what อ๋อแล้วปลานี่โผล่มาอย่างนี้เลยนะคนดูนะแบบให้เห็นเลยนะว่าเราได้ปลาอะไรนะครับ <laughs> จะได้แบบได้รู้กันไปนะคนดูโอ้อันนี้ปลาในส่วนของเกาะใหม่ที่เป็นเกาะน้ำแข็งนะครับอ๋อแล้วกดคลิกหนึ่งทีมันก็ติดเลยเหรอ ใช่ปะดูดิผมกดทีเดียวนะอันนี้ก็ปล่อยเมาส์ละอ๋อต้องกดอีก โอเคได้เลยนะครับ โอ้ยโอ้ อันนี้ปลาในส่วนของปลาคริสต์มาสนะครับในอีเวนท์ที่เป็นคริสต์มาสนะคนดูนะครับโอเคได้มาเนาะ ค่อนข้างแจ่มเลยนะคนดูคือตกง่ายมากนะคนดูนะครับ คือมันอะไรครับนี่คือตกแบบง่ายจัดเลยนะครับผมโอเคเราจะลองมาดูกันนะครับว่าเราได้ปลาอะไรมาบ้างนะคนดูเนาะโอเคเราได้ปลาในส่วนของโอ้ เอ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมมันหัวทิ่มหัวตับโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันหัวทิ่มหัวตำนะคนดูนะครับแล้วเราก็จะได้ในส่วนของเจ้าปลาโอ้ถืออย่างนี้เลย มึงถืออย่างนี้เลย โอเค แล้วก็โอ้โหตัวนี้นะครับบิ๊กเบิลนะบิมเบิลนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับคือมันถือแปลกๆ <laughs> ถือแปลกๆนะคนดูโอ้แล้วก็นี่ถืออย่างนี้นะครับโอ้โห มันถือแนวตั้งอย่างนี้เลยไง โอเคคนดูโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคเราจะมาลองโอ้ยโอ้ย เราจะมาลองในส่วนของการขายกันดูนะคนดูเนาะลองอันนี้ดูนะครับ ขายได้เท่าไหร่เนี่ย130,000นะคนดูนะครับอันนี้เนาะ นะครับและอันนี้ล่ะ อันนี้ไม่มีอะไรนะอันนี้ อ๋ออันนี้คือขายทั้งคลังนะคนดูก็คือขายหมดเลยนะไออันนี้นะครับ โอเคเราได้เงินมาทั้งหมดเนี่ยร้อยพันหมื่นแสนนะครับ170,000นะครับผม เรายังซื้อเบ็ดดีๆสักอันหนึ่งไม่ได้เลยนะครับผมเนาะร้อยพันหมื่นแสนล้านฮะอันนี้2 ล้านเลยเหรอ อันนี้นะ เบ็ดนี้2 ล้านเลยนะคนดูโอ้ยมันโคตรแพงเลยว่ะ ร้อยพัน ร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้โห ไอเบ็ดวิวห้าเรานี่2 ล้านล่ะ โอ้แล้วอันนี้ล่ะอันนี้ร้อยพันหมื่นแสนโอ้นี่แสนเองซื้อได้ไหมอันนี้ ใช่ปะซื้อเลย ซื้อได้แล้วนะคนดูในส่วนของเจ้าเบ็ดผีเนาะ เบ็ดผีเนี่ย stat ก็จะมีความเร็วอยู่ที่150นะครับมี luck อยู่ที่400เนาะแล้วก็มี control อยู่ที่ 0.12 เอ้ย15นะครับแล้วก็ resilience 10นะครับแล้วก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่เยอะมากนะคนดูขี้เกียจนับนะโอเคลองตกกันดูนะครับไม่มีผีแล้วผีไปไหนนี่ ลองเปลี่ยนเบ็ดดูก่อน เบ็ดผีที่ไม่มีผีอ้าว สุดยอดจริงๆว่ะคนดูเดี๋ยวเราตกกันดูนะครับ แล้วไม่มีให้กดเหรอโอเคกดได้นะครับแล้วมึงอยู่ทีเดียวเลยไม่ขยับเลย อะไรนี่ เอ้า โอ้ อยู่ที่เดียวเลยนะ โอ้มันอยู่ที่เดียวเลยนะคนดูมันไม่ขยับเลยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาดูตรงนี้สักนิดหนึ่งนะคนดูนะครับเป็นกล่องที่มีประตูนะอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์มันคืออะไรนะครับ โอเคลองเข้าไปดู ฮะ อ้าวทำไมผมเข้าไม่ได้วะคนดูเข้ามาละ โอ้ ว้าวโอ้เป็นปลากลัวนะคนดูโอ้ yes โอ้เย เป็นปลากลัวให้เราขึ้นไปหรือเปล่าขึ้นไปสิมึง ไป โอเคคนดูเดี๋ยวเราจะมาลองอีกสักรอบหนึ่งนะคนดูเมื่อกี้นะครับเป็นเหมือนพวกปลากลัวเนาะไม่แน่ใจว่ามันจะให้โดดเราไปหาให้เราไปหาพวกสมบัติหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะลองดูสักหน่อยนะครับผม โอเคอันนี้น่าจะเป็นหล่นนะผมเดา โอเคไม่ใช่นะ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะคนดูนะครับอ๋อแล้วนี่ก็จะเป็น เป็นในส่วนของ ลำแสงเนาะอุ้ยอันนี้อะไร โอเค ก็คือถ้าโดนลำแสงนี้อาจจะตุยนะครับถ้าเดา อันนี้ก็ โดนมาหน่อยอุ้ยโอเคสลับเจ้าไอ้นู้นก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอาจจะไปเล่นคลิปหน้าเนาะอุ้ยใครตกได้ปลาหมึกอะไรเนี่ยยาวๆนะครับผม มันเสกเรือได้ไหมอ่ะเรายังไม่ได้ลองดูเรือเลยนะคนดูมันมีกี่ลำวะเรือ โอเคเราจะลองคุยกันดูนะครับ ไม่ได้เหรอ ผมคิดว่าจะต้องเวลเยอะกว่านี้นะถ้าเป็นตัวเกมหลักเนี่ยจะต้องเวลเยอะกว่านี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเดินมาดูนิดนึงเนาะ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีเกาะเยอะกว่านี้นะน่าจะมีเกาะแค่นี้แหละ ครับอันนี้เป็นในส่วนของเป็นเกาะตรงนี้นะครับมีคนตกปลาโอเคแล้วก็จะมีเกาะตรงนี้นะครับผม ไม่น่ามีเกาะเยอะกว่านี้แล้วนะคนดูมีน่าจะมีแค่นี้แหละ นะครับ โอเคเราใช้เบ็ดตัวโหดของเราเบ็ดแอดมินนั่นเองนะครับทีเดียวติดนะคนดู โอ้มีคนมายืนตรงนี้นะครับแล้วก็ขายเบ็ดนะคนดูเป็นเบ็ด เบ็ดเขียวนะคนดูนะราคาร้อยพันหมื่นแสนนะครับ500,000นะคนดูเนาะ น่าซื้ออยู่เหมือนกันนะแต่เรายังไม่มีตังค์นะครับเราก็อาจจะต้องไปเก็บตังค์ก่อนนะคนดูนะครับสำหรับเจ้า เบ็ดนี้เนาะ โอเคเราเจอแล้วนะเป็นกล้องนะครับผมไม่รู้คือทำอะไรได้นะ ลองดู relic ว่ะคนดู <laughs> ได้ relic มานะครับ เหมือนให้เราซื้อปะอันนี้ enchant หรือเปล่า ใช่ไหม นี่ไง enchant เบ็ดนะคนดู <laughs> เดี๋ยวเราดูได้ว่าจริงไหมนะครับตอนแรกเราใช้เป็นอันนี้นะเดี๋ยวเราจะลอง enchant ดูนะครับผม ปั๊บ โอเคได้เป็น luck มานะแล้วเพิ่มเท่าไหร่เนี่ย luck อะไรเนี่ย ได้เป็น luck เพิ่มน่าจะเป็นเพิ่ม 2% นะโอเคเราจะลองตกกัน ใหม่นะครับผมตอนนี้ได้ luck มาใหม่นะครับบอกเลยว่าตึงจัด ชิวๆนะครับก็คือตกได้ทุกตัวนะครับผมอยากตกได้เมกาโลดอนนะผมเห็นคนตกได้เมกาโลดอนนะดวงดีจัดเลย ผมก็อยากได้บ้างโอ้ยปลาบูทองมาไงนี่ อ่าฮะ ได้กล่องนะคือมีครบนะคนดูคือมันสุ่มอ่ะ คือมันสุ่มแบบสุ่มห้าสุ่มอะไรอย่างงี้มากกว่านะผมมองว่านะครับปลาบูทองก็มีเนาะ มันน่าจะเป็นเบ็ดเอาไว้สุ่มหาปลาหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ครับโอเวลขึ้นรัวๆเลยนะคนดูตอนนี้เวล21ละครับได้เต่าเนาะ เวล22นะครับโอ้ยนี่มันได้เมกาโลดอนว่ะคนดูเฮ้ยอยากได้บ้างอะ ตกในชีวิตจริงนี่ไอ้ตกในเกมหลักนี่ไม่ค่อยจะได้นะคนดูต้องมาตกในแบบเกมรองอะไรอย่างงี้นะครับ โอเคเพื่อนมามันไอ้นี่มันมาบ่อยเหลือเกินนะมันเป็นอะไรกับผมวะนี่ นะครับคือมาแบบมาบ่อยมากนะโอเคเราจะเอาไปขายกันดูนะคนดูนะครับโอเคขายตรงนี้นั่นเองนะครับขายตรงนี้ขายไปทั้งคลังเนาะโอ้ ตรงนี้มีเบ็ดที่ผมไม่เคยเห็นอยู่ด้วยนะคนดูเป็นสีแดงเนาะ แล้วก็สีฟ้าตรงนี้นะครับราคาร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้โหเป็นล้านเลยเหรอแพงจัดเลยวะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองดูเจ้าเรือกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับอ๋อยังไม่ได้อีกเหรอนี่ก็เวลเยอะแล้วนะคนดูภาคหลักเนี่ยมันมี NPC อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ NPC ไปไหน ไปตกปลาแล้วหรือเปล่าวะเห็นอยู่นานแล้วดูดิมันเอา NPC ออกไปเลย <laughs> คือแบบแวกอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าส่วนมากมันจะมี NPC ยืนอยู่นะคนดูนะครับแต่ตอนนี้ NPC ไม่มีเนาะโอเคครับคนดูคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับมาลองเล่นเจ้า map Fisch นะเป็นแบบ แบบว่าเป็น map mod นะคนดูเนาะก็สนุกดีนะครับก็ขำๆนั่นแหละคือเล่นคลายเครียดนะ ถ้าเล่นจริงจังนี่ก็ผมคิดว่าน่าจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผมเนาะแล้วก็มาลองเล่นเจ้าเบ็ดที่โหดที่สุดในเกมนะครับผมยังไม่เคยเจอเบ็ดที่โหดกว่านี้เลยนะครับผมเนาะบอกเลยว่าความเร็วก็ตึงอันนี้ก็ตึงๆหมดนะครับผมโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับไปเจอกันคลิปหน้าละกันนะจุ๊บจุ๊บ